รกเตอร์ นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ นักเรียนสามารถสร้างมุมโดยใช้โปรแทรกเตอร์ นะครับ คำถามชวนคิดลูกนักเรียนจะสร้างมุม ให้มีขนาดตามที่กำหนด อย่างไร นะครับ อันนี้มุมที่เขากำหนดมากี่องศาลูก
55
55 องศา
15 องศาค่ะ
อะไรลูก มุมแหลมเพราะฉะนั้นอุปกรณ์หลักที่เราต้องมีคืออะไรลูก โปรแทรกเตอร์นะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นก่อนเราจะสร้างมุมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับ ประกอบไปด้วยโปรแทรกเตอร์ ดินสอยางลบแล้วก็ไม้บรรทัด เอ็มมีไหมจ๊ะ มีไหมลูกโปรแทรกเตอร์มีแล้ว
มีรหัส
เตรียมให้พร้อมนะ เสร็จแล้วก็กระดาษเปล่าๆหนึ่งแผ่นหรือใส่สมุดก็ได้ครับ เตรียมกระดาษไว้เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน
กระดาษสมุดและกันฉีก
ได้ครับไม่ต้องฉีกก็ได้หนู
ทำไมครู
จะได้ไม่เป็นขยะ
นั่นแหละ อันนี้เป็น
ทำหน้าหลังก่อนก็ได้
งานครูแล้วกัน
โอเคครับได้ครับ กระดาษก็ได้หรือสมุดก็ได้ครับ พร้อมแล้วนะ สร้างมุม55องศาได้โดยใช้โปรแทรกเตอร์ได้อย่างไรนะครับ พิจารณาการสร้างมุม ABC ให้มีขนาด55องศาดังนี้ ขั้นที่1ลากรังสี BC ลากรังสี BC ใครไม่มีโปรแทรกเตอร์ ใครไม่มี ลากรังสีเพราะนั้นเราก็สร้างจุดขึ้นมาก่อนหนึ่งจุด นะสร้างขึ้นมาสร้างจุดหนึ่งจุดครับตามเลย เสร็จแล้ว ลากเส้น เพราะนั้นรังสีต้องมีอะไรลูก ต้องมีอะไรลูกหัวลูกศรกี่ข้างครับรังสี
หนึ่ง
ข้างค่ะ
เสร็จแล้วก็สร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุด เขาบอกว่าให้เราสร้างรังสี BC ใช่ไหมสร้างเสร็จแล้วแล้วก็กำกับไป B C อันนี้คือขั้นที่หนึ่ง สร้างรังสี BC ขึ้นมา ปลายทางสร้างไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ
ยังเสร็จยัง ทีนี้มาดูขั้นที่สอง ขั้นที่สองวางโปรแทรกเตอร์ ให้จุดกึ่งกลางของโปรแทรกเตอร์ทับจุด B ให้แนวศูนย์องศาทับรังสี BC อันนี้คือ จุดกึ่งกลางนะครับทับจุด B แล้วให้เส้นแนวศูนย์ทับรังสี BC ทับไปเลย ครับแล้วเสร็จแล้วเขาบอกว่าไงครับ นับจำนวนองศาจาก0ไปถึง55 0ฝั่งนี้10 20 30 40 50 5เสร็จแล้วก็จุดเอาไว้ ให้เป็นจุดอะไรครับ แล้วเขียนจุด A กำกับเอา ไว้
คู่นี้
ใช่ครับ เขียนจุด A กำกับเอาไว้ นะ ดูตามภาพบนหน้าจอเลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เห็นไหมครับลากอย่างนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปเขาบอกว่าไงลูกลากรังสี B A ไม่ยากเลยใช่ไหมครับพลาดเลย B A B A เราก็จะได้มุมนี้มีขนาด 55 องศา ซึ่งอันนี้คือมุมอะไรลูกมุม
แหลม
A B C เป็นมุมอะไรลูก
แหลม
เป็นมุม แหลมใครสร้างได้อย่างนี้บ้าง เยี่ยมเลย วัดให้ถูกวัดให้แม่นแค่นั้นเองครับ
เนี่ย ครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ครั้งต่อไปแม่นแล้ว
ในรังสีมันต้องมีหัวลูกศรด้วยนะอย่าลืมนะลูก คำว่ารังสีมันต้องมีหัวลูกศรกี่ข้างครับ หนึ่งข้างอย่าลืมนะ มาดูสิ ได้ไหมห้องเรียนปลายทางได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้นะต่อไปครับ สร้างมุม 245 องศาได้โดยใช้โปรแทรกเตอร์ได้อย่างไรนะครับก็พิจารณามุม DEF ให้มีขนาด 245 องศานะครับ แต่เนื่องจากว่าครับ 245 มันเป็นมุมอะไรลูก
มุมกลับค่ะ
มุมกลับใช่ไหมมุมกลับเนี่ย
กลับค่ะ
มันเป็นมุมกลับหนึ่งรอบมันก็คือมุมรอบจุดศูนย์กลางก็คือ360 องศาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะสร้างมุมให้มีขนาด245เนี่ย ตอนที่เราวัดมุมกลับเราเอา360ลบใช่ไหมเพราะนั้นเวลาเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
สร้างมุมก็เหมือนกันลูก เอา360ลบด้วย245องศา ก็คือลบด้วยมุมที่เขากำหนดมา ได้เท่าไหร่ลูก
110
115
115 องศาค่ะ
หมายความว่าเวลาเราสร้างมุมเราจะต้องสร้างให้ได้115 องศานั่นเองครับ ขั้นที่หนึ่งเหมือนกันเลยครับลากรังสี EF เหมือนกันเลยลองตามเลยครับ ใส่จุด สร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุดแล้วก็ลากรังสีอะไรครับ
รังสี
รังสีอะไรครับ
EF
EF ค่ะ
E F ลากรังสี E F ขึ้นมา หนึ่งเส้น
เสร็จแล้วค่ะ
ใช้ไม้บรรทัดลากนะครับ เสร็จแล้วขั้นที่สอง นะครับ วางโปรแทรกเตอร์เหมือนเดิมเลยครับเมื่อกี้เราต้องสร้างให้มีขนาดเท่าไหร่ลูก ให้ได้115องศาใช่ไหม โดย
ค่ะ
360ลบด้วย245เอา360ลบด้วยมุมที่เขากำหนดมา ได้115เพราะนั้นก็เหมือนเดิมเลยครับ จุดกลางให้อยู่ตรงจุด E เส้นแนวศูนย์ให้อยู่บนรังสี EF เสร็จแล้วก็นับให้ถึง115 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110ใส่จุดแล้วก็กำกับด้วยจุด E โอ้ย ส่งสีฮีดอก <laughs> เหรียญล้วนๆเลย รู้แล้วว่าแตงโมมันได้มาจากใคร เอาได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับต่อไปทำยังไงลูก ลากรังสีอะไรลูก
ดีอี
ลากรังสี ED ไม่ใช่ DE นะ
ED ค่ะ
ลากรังสี ED ลากรังสี ED เสร็จแล้ว เสร็จแล้วใช่มุมนี้ไหมครับที่เราต้องการดูก่อนลูกดูก่อนครับใช่มุมนี้ไหมที่เราต้องการ ใช่เปล่า ใช่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ดูก่อนใช่ไหมใช่ข้างบนไหมที่เราต้องการ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ที่เราต้องการคือมุมนี้ไม่ใช่เหรอครับ245องศาอันนี้เป็นเพียงมุมที่เราวัด แต่มุมที่เราต้องการคือมุมนี้อันนี้เฉพาะมุมกลับมุมเดียวนะครับมุมอื่นก็คือปกติ นะครับพอลากเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะได้มุมนี้มีขนาดมุม DEF มีขนาด245องศาใครสร้างแล้วได้อย่างนี้บ้างเอ่ย ถูกต้องครับ หรือถ้าไม่ได้อย่างนี้หรือถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นมุมนี้อาจจะสร้างอย่างนี้ก็ได้ครับดูนะ รังสี เราอาจจะสร้างมาอย่างนี้ก็ได้ สร้างอย่างนี้ก็ได้นะครับไม่ผิด B 4ดูครับทุกคนดูลูก เวลาเราวัดมุมเราวัดอย่างนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้ไหม ไม่ได้
ได้
เราต้องให้เส้นแนวศูนย์เนี่ยมันทับบนเลนรังสีใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วให้จุดกึ่งกลางทับจุด B ต้องอย่างนี้ต้องให้เส้นแนวศูนย์ทาบบนรังสีเสร็จแล้วก็55อย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็55เหมือนกัน เข้าไหมครับหนูจะขีดตรงไหนก็ได้แต่เวลาวัดมุม จะต้องให้เส้นแนวศูนย์มันทาบบนรังสี เส้นที่เราสร้างขึ้นมานึกภาพออกไหมครับ
ออกครับ
โอเค คุณยนุชได้ไหมคุณยนุช เยี่ยมครับ นะคุณนิเตอร์ พยายามใช้ไม้บรรทัดนะ
ขยันโดดเลยต้นไม้ต้นน้อยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรามาเปิดทำแบบฝึกดีกว่าครับ หนังสือเรียนหน้า131ลูก มีทั้งหมด6ข้อ ลุยได้เลย
สี่เหลี่ยมหน้า131
ไม่มีโปรเจคเตอร์อีกแล้วจ้าโอ้มันต้องมีแล้วนะต้องใช้แล้วนะ ข้อหนึ่งมุมอะไรหนูจ๋า
มุมแหลม
มุมแหลมเขาสร้างรังสีมาให้เส้นหนึ่งแล้วใช่ไหม ง่ายเลยหนูแค่กำหนดจุดเฉยๆกำหนดชื่อรังสี ข้อหนึ่งมีรังสีอะไรบ้างลูก
มุม
B C กับ B A อย่าลืมนะครับ รังสีเวลาเขียนรังสีต้องเขียนจุดกึ่งกลางขึ้นก่อน ไอ้จุด ยอดมุมขึ้นก่อน นะครับข้อหนึ่งจุดใดเป็นจุดยอดมุมลูก
บี
จุด B ข้อสองจุดยอดมุมคือจุด B สร้างให้ถูกนะครับ ดูตัวอย่างครับ นะครับรังสี BC แล้วก็ใส่สร้างจุดขึ้นมาเสร็จแล้วก็วัดได้20องศานี้มุมอะไรเอ่ย
แหลม
มุมแหลม
มุมฉาก
ชื่อมุมน่าจะบอกได้แล้วเนาะ ข้อสองมุมอะไรลูก
มุมฉาก
มุมฉากรู้ได้ว่าเป็นมุมฉากครับ
มันมีขนาด90 องศา
โอเคเยี่ยมมากเสียงดังฟังชัดจังเลยนะเอาไหมเอาไหม เพิ่มน้ำตาลในเลือดหน่อย
ในกระแสเลือด กินไปไม่ใช่ไฟอยู่ในบนนกหู ของภาษาแสบตา
เบาหวานขึ้นตา
หวานเพราะหวานถามหมาเพราะหวานที่ปาก
ได้ไหมสิ กำลังจะได้พอดีมาใช้ดินสอจ้ะ เพราะฉะนั้นลบลำบากใช้ดินสอสร้างนะลูกเวลาทำอ่ะเวลาลบเนี่ยลบง่ายๆไม่ตกลง ข้อสองมุมอะไรนะจ๊ะ
ข้อสองมุมฉาก
มุมฉาก ใช่หรือเปล่า หนูต้องวัดมุมก่อนจ้ะเนี่ยมันไม่ฉากหรอกลองวัดที่ถ้าได้90ให้เตะเลย หนูต้องทาบเส้นรังสีที่ เห็นไหมมันไม่90เห็นไหม มัน90ต้องวัดภาพแล้วก็จุด90มันอยู่นี่โน่คนละเรื่องเลย เนี่ยโพรแทรกเตอร์ไม่มีใช่ไหม นี้อาจจะไม่ EF ก็ได้หรือ ED ก็ได้ จุดกลางอยู่จุดนี้ ให้เส้นแนวศูนย์
90
ข้อสามมุมอะไรลูกข้อสาม
มุมป้าน
อย่าลืมนะครับ เวลาหนูทาบต้องให้เส้นแนวศูนย์มันทับคุณรังสีนะ และให้จุดกึ่งกลางอยู่บนจุดยอดมุม ต้องให้จุดกึ่งกลางอยู่บนจุดยอดมุมด้วยนะ
180
เนี่ยเวลาเราทาบเนี่ยเห็นไหมครับต้องให้จุดกึ่งกลางมันอยู่ ตรงจุดยอดมุม แล้วก็ให้เส้นแนวศูนย์เนี่ยมันอยู่บนรังสี หรืออยู่บนแขนของมุมแขนใดแขนหนึ่งนะ อย่างนี้ปึ๊บเห็นไหม135แขนของมุมมันอยู่ด้านนี้เพราะนั้นก็นับ0 10 20เรียบ135ตรงนี้เป๊ะเห็นไหม เพราะนั้นต่อไปรูปนี้ก็เหมือนกันรูปนี้ก็เหมือนกัน จุดกึ่งกลาง อยู่บนจุดยอดมุม เส้นแนวศูนย์ให้อยู่บนรังสี นะ78ก็0 78นะเวลาวัดหาค่ามุม
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อสี่มุมอะไรลูก ข้อสี่มุมอะไรจ๊ะ มุมแหลม ข้อห้ามุมอะไรข้อห้า
มุมตรง
มุมตรงนี้ง่ายโคตรง่ายเลยใช่ไหม มุมตรงจ้าแวว ข้อหกเป็นมุมอะไรลูกข้อหก
มุมกลับค่ะ
กลับเพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างมุมกลับเราอย่าลืมนะครับเราต้องเอา360ลบด้วยมุมที่เขากำหนดใช่ไหมก็จะได้360ลบด้วย340ได้20องศา
กลับค่ะ
เพราะฉะนั้นมุมที่เราจะวัดนะครับเราจะต้องวัดให้ได้20องศาดูตัวอย่างครับ ดูบนหน้าจอลูกเพราะฉะนั้นมุมนี้หนูไม่ต้องเขียนนะครับที่ครูชี้ คือชี้เพื่อให้บอกให้พวกเรารู้ว่าไอ้มุมเนี้ยเราวัดมุมตรงเนี้ยให้ได้20แต่มุมที่เราต้องการคือมุม340องศา เราวัด20ใช่ไหม มุมที่เราต้องวัดคือ20แต่มุมที่เราสร้างได้ก็คือมุม340องศาเป็นมุม กลับ ไอ้ลูกศรตรงนี้หนูไม่ต้องเขียนนะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือในเรื่องของการสร้างมุมนะครับ ควรทราบก่อนว่ามุมที่จะสร้างนั้นเป็นมุมชนิดใด มีขนาดเท่าไหร่นั่นเองนะครับ วางแผนการสร้างแล้วดำเนินการสร้างก็ตามขั้นตอนที่ครูพาทำทุกอย่างเลยครับไม่ยากครับ ข้อ3ให้พิจารณามุมที่สร้างนั้นว่าเป็นมุมชนิดเดียวกันกับที่โจทย์กำหนดหรือไม่ การบ้านวันนี้ครับ แบบฝึกหัด 8.9 หน้า 56 หน้าเดียวครับ แบบฝึกหัด 8.9 หน้า 56 หน้าเดียว หน้า 56 หน้าเดียวคนไหนเสร็จแล้วก็สามารถทำแบบฝึกหัดได้เลยครับ